สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมครับค่ำคืนวันนี้ใกล้ๆ4 ทุ่มครับ 13 มกราคม 2569 แจ้งข่าวด่วนที่สุดให้กับอสมทราบครับ ชมและฟังรายละเอียดครับด่วนครับ วันที่ 15 มกราคม 69 นี้ครับรับค่าบริการ 2,000 บาท แล้วก็หัก ฌกส อสมนะครับ โดยวันที่ 15 มกราคมจะมีการหัก จากสมาชิก ฌกส อสมคนละ 2 ยอดนะครับ และค้างจ่าย ใครค้างจ่ายหักมากกว่า 2 ยอดนะครับ สมาชิกแต่ละคนถ้ามีการค้างจ่ายหักมากกว่า 2 ยอด โดยยอดที่ 1 ครับหัก 410 บาท 4 สตางค์ช่วยสมาชิกเสียชีวิต 1,139 รายครับ และยอดที่ 2 50 บาทค่าบำรุงรายปี 50 บาทนะครับค่าบำรุงรายปี 69 ส่วนใครค้างจ่ายเดือนก่อน มีกี่ยอดก็ตามเดือนที่ค้างนั่นแหละครับ ค้างหลายเดือนก็หลายยอดหักเพิ่มเข้าไปอีก โดยจะมีการหักย้อนหลังวันที่ 15 มกราคม 69 ด้วยนะครับ ส่วนใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อน ก็สมาชิกคนนั้นก็จะหัก 2 ยอดแบบนี้นะครับ กรณีอสมที่หักของคู่สมรสด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็นหัก 4 ยอดนะครับ 410 บาท 4 สตางค์2ครั้งของตนเองและของคู่สมรส 50 บาท 2 ครั้งของตนเองและของคู่สมรสนะครับ ก็ใครโดนหัก 4 ยอดจะโดนหักเยอะหน่อยครับ 920 บาท 8 สตางค์นะครับ อันนี้ไม่รวมค้างจ่ายนะครับ ถ้าค้างจ่ายหักมากกว่านี้นะครับ ก็ ทีนี้ในแต่ละเดือนมันจะมีคนหักไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเงินในบัญชีไม่พอหักนะครับ สาเหตุของการหักไม่ได้เพราะเงินในบัญชีธนาคารไม่พอหัก เพราะนั้นมีสิ่งที่จะต้องทำด่วนดังต่อไปนี้ครับพี่น้องอสมครับ สิ่งที่ต้องทำด่วนที่สุดทำได้ไม่ช้ากว่า 14 มกราคม 69 ก็คือทำไม่ช้ากว่าพรุ่งนี้ครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคม 69 แล้วครับทำไม่เกินพรุ่งนี้นะครับ 1. ตรวจสอบเงินในบัญชีพอหักหรือไม่ อันนี้ตรวจบัญชีของคู่สมรสอสม ในกรณีที่คู่สมรสอสมไม่ได้ทำเรื่องหักจากบัญชีอสมนะครับ คู่สมรสอสมรายใดไม่ได้ทำเรื่องหักจากบัญชีอสมให้พี่น้องอสมเอาสมุด บัญชีคู่สมรสไปปรับดู บัญชีที่จะให้หักอะไรไปปรับสมุดดูนะครับ ถ้าเงินไม่พอหัก ให้ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคาร ฝากภายในวันพรุ่งนี้แหละครับ ฝากไม่ช้ากว่า 14 มกราคม 69 ยอดฝากเท่าไหร่ครับ ยอดฝากก็คือ 461 บาท คำว่า 461 บาทก็คือเดือนนี้เขาจะหัก 410 บาท 4 สตางค์กับ 50 ค่าบำรุง อันนั้นมันประมาณ 460 บาท 4 สตางค์ ถ้าเราฝาก 461 บาทเข้าไปมันก็จะเกินจำนวนเงินที่จะหัก มันจึงจะพอหักนะครับ เอาใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนคู่สมรสอสมนะครับ ฝากเข้าบัญชีธนาคารภายในวันพรุ่งนี้ 14 มกราคม 69 461 บาท ส่วนใครค้างจ่ายเดือนก่อน ฝากยอดที่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆรวมเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะพอหักในวันที่ 15 นะครับ โดยฝากภายในไม่เกินพรุ่งนี้ 14 มกราคมนะครับ เอาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าค้างจ่าย เดี๋ยวไปดูวิธีตรวจสอบเช็ค ยอดค้างจ่ายทางท้ายคลิปนะครับ ดูสิ่งที่จะทำด่วนเรื่องที่ 2 ก่อนครับพี่น้องอสมครับ อสมตรวจสอบยอดหนี้ค้างจ่าย ฌกส อสมมีหรือไม่ อันนี้ของตัวอสมเองนะครับ ตรวจสอบยอดหนี้ค้างจ่าย ฌกส อสมเดือนก่อนมีหรือไม่ ถ้าใครมีให้ฝากเงินเข้าบัญชีที่รับค่าป่วยการนั่นแหละครับ ฝากภายในวันที่ 14 มกราคม 69 ยอดฝากเท่าไหร่ครับ ฝากตามจำนวนเงินที่ค้างชำระหนี้เดือนก่อนๆนั่นแหละครับ ค้างเท่าไหร่ฝากเท่านั้น ฝากภายในไม่เกิน 14 มกราคม 69 นะครับ พอถึงวันที่ 15 ค่าบริการเข้าไปอีก 2,000 มันก็จะ รับค่าบริการเข้าไปอีก 2,000 พอถึงวันที่ 15 มันก็จะทำให้วันที่ 15 พอหักนะครับ เอาวิธีตรวจสอบยอดหนี้นะครับ ตรวจทางไลน์ครับ ไลน์สมาคมฌกส อสมคู่สมรสก็ต้องมีไลน์ของตัวเองนะครับ มีโทรศัพท์มือถือและมีไลน์ของตัวเอง แล้วก็สแกน QR Code ตรงนี้เป็นเพื่อนกับสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนใครเป็นเพื่อนอยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปอสมก็เช่นเดียวกันนะครับ ใครยังไม่เป็นเพื่อนก็สแกน QR Code เป็นเพื่อนกับ สมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยก่อนจึงจะตรวจสอบยอดหนี้ได้นะครับ หรือใครไม่อยากสแกน QR Code ก็เพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นี้ก็ได้ครับ ค้นหาเพื่อนทาง ID Line แล้วก็พิมพ์คำว่า @chapa แล้วก็เพิ่มเพื่อน จากนั้นก็เข้าตรวจสอบยอดหนี้ได้ วิธีตรวจสอบยอดหนี้นะครับ ใครที่เป็นเพื่อนทางไลน์อยู่แล้วกับสมาคมฌกส อสมก็ข้ามขั้นตอนการเพิ่มเพื่อนไปนะครับ กดเข้าไลน์ไปเลย โทรศัพท์ของท่านเชื่อมต่อเน็ตนะครับ กดเข้าไลน์ จากนั้นก็กด ฌกส อสมแห่งประเทศไทย จากนั้นก็กดเมนูด้านล่างที่อยู่ด้านล่างในไลน์นี้นะครับ ก็กดตรวจสอบสมาชิก จากนั้นก็กดตรวจสอบยอดค้างครับ นี่ถ้าคู่สมรส เป็นผู้ตรวจทางไลน์ของตนเองนะครับ ถ้าพบยอดค้าง ก็แสดงว่าฝากเงิน 461 บาท บวกกับยอดค้างที่ตรวจพบนี่แหละครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารที่จะให้หัก โอนเข้าบัญชีคู่สมรสเองนะครับ ที่จะให้หัก โอนภายในวันที่ 14 มกราคม 69 นะครับ ส่วนอสมถ้าตรวจมาถึงขั้นตอนนี้แล้วพบยอดหนี้ เท่าไหร่ก็เอาฝากเงินเข้าบัญชีที่จะรับค่าบริการนั่นแหละครับ ฝากตามยอดหนี้ที่เป็นหนี้นะครับ นี่คือเรื่องของอสมครับ ส่วนใครตรวจมาถึงขั้นตอนนี้แล้วปรากฏว่าไม่มียอดค้างชำระ ถ้าคู่สมรสอสมก็ฝากเฉพาะ 461 บาทนะครับ ส่วนอสมไม่ต้องฝากเพราะค่าบริการจะเข้าอยู่แล้วก็น่าจะพอหักนะครับ นี่คือข่าวด่วนที่สุดมาบอกพี่น้องอสมค่ำคืนวันที่ 13 มกราคม 69 ให้ทำในวันที่ 14 มกราคม 69 พรุ่งนี้นะครับ ตรวจสอบยอดหนี้และฝากเงินเข้าบัญชีถ้าคิดว่าเงินจะไม่พอหักครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ